สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมปริเยศ อังกูลกิติผู้อำนวยการสื่อสารและประชาสัมพันธ์พรรคไทยสร้างไทยครับในวันนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับผมว่ารัฐบาลได้เข้าสู่การบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากมีการแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ผมและพรรคไทยสร้างไทยจะมาทำหน้าที่ครับเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการที่จะย้ำเตือนในเรื่องของคำสัญญาต่างๆที่แต่ละพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ให้เอาไว้กับประชาชนนะครับโดยเราจะอ้างอิงจากการหาเสียงครับในช่วงตลอดระยะเวลาหาเสียงที่ผ่านมานโยบายใดบ้างที่แต่ละพรรคการเมืองนั้นได้ทำการพูดถึงเอาไว้และรวมไปถึงครับผมได้ทำการแยกในแต่ละกระทรวงนะครับเพื่อให้ไม่มีข้ออุปสรรคในเรื่องของการใช้คำว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคในการที่จะผลักดันนโยบายเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันครับเริ่มต้นกันนะครับที่พรรคการเมืองนะครับผมนะที่ได้ดูแลในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ครับ กระทรวงพาณิชย์พรรคที่ได้ทำการดูแลนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับผมขออนุญาตเจาะไปที่นโยบายในเรื่องของกฎหมายธุรกิจนะครับที่เป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคนะครับผมในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนครับในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับการหาเสียงนะครับแม้กระทั่งพรรคไทยสร้างไทยเองเราเห็นถึงปัญหาตรงนี้ครับเราจึงผลักดันมาโดยตลอดนะครับว่าเราอยากให้มีการยกเลิกในเรื่องของการขออนุญาตที่ไม่จำเป็นนะครับรวมไปถึงใบอนุญาตต่างๆและกฎหมายต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นทำมาหากินกันได้อย่างยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายนี้แม้ว่าจะไม่ได้ถูกระบุลงไปนะครับผมนะอย่างชัดเจนในเว็บไซต์ของทางพรรคเพื่อไทยเองแต่ว่าในส่วนของนโยบายเศรษฐกิจที่ได้มีโอกาสระบุเอาไว้นั้นนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับผมว่ามีการเขียนเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมนะโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดตั้งนะครับนะฮะองค์กรที่ชื่อว่าทักก้านะครับก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่า พร้อมนะครับที่จะทำหน้าที่ในการยกเลิกใบอนุญาตหรือว่าผลักดันต่างๆนะครับผมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่มีอุปสรรคนะครับผมในการทำมาหากินนะฮะศูนย์นี้ก็จะช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าในกรณีนี้พรรคไทยสร้างไทยนะครับเราเห็นด้วยอย่างเต็มที่นะครับและขอให้สามารถที่จะดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับในส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะฮะนั่นก็คือเรื่องของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงนะฮะจากการที่ทางด้านของท่านมณพรนะครับซึ่งซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับผมนะได้ทำการ อภิปรายนะครับงบประมาณเอาไว้นะครับในสภาชุดที่แล้วครับในการอภิปรายครั้งนั้นเป็นที่เรื่องที่น่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือทางด้านของท่านมณพรเองเนี่ยได้พูดถึงนะครับผมในในเรื่องของปัญหานะครับเรื่องของกลุ่มทุนนะครับผมนะที่เป็นกลุ่มในทุนนะครับจากต่างประเทศนะครับเข้ามากดราคาสินค้านะครับของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรของบ้านเรานะครับกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ครับในการที่จะดูแลในเรื่องของราคาสินค้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับผมนะฮะที่จะต้องมีการควบคุมปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์ผมก็คาดหวังนะครับผมว่าทางพรรคเพื่อไทยเองนั้นก็จะผลักดันอย่างต่อเนื่องครับในให้เกิดการแก้ไขปัญหานี้นั่นคือสิ่งที่ขออนุญาตพูดถึงนะครับในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ครับ กระทรวงต่อมาครับนั่นก็คือกระทรวงต่างประเทศครับกระทรวงต่างประเทศนะครับผมนะฮะปัญหาหลักนะครับที่มีการพูดถึงกันแล้วก็ระบุอยู่ในเว็บไซต์พรรคด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องของประมงไทยครับโดยเฉพาะนะครับการเจรจานะครับผมนะฮะกับ ไอ ยู ยู นะฮะเรื่อง ไอ ยู ยู กับทางสหภาพยุโรปนะครับผมนะฮะซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะชาวประมงเป็นอย่างมากและในขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งสิ่งครับที่หลายคนเฝ้ารอกันจริงๆนะครับผมนั่นก็คือการเจรจานะครับกับประเทศเพื่อนบ้านในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนครับเพราะนั่นจะเป็นจุดที่สามารถทำให้เริ่มต้นนะฮะในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของแหล่งก๊าซธรรมชาติและก็รวมไปถึงพลังงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางทะเลและก็รวมไปถึงพื้นที่ทับซ้อนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงต่างประเทศนะครับ ในเรื่องของนโยบายตรงนี้ผมขออ้างอิงจากสิ่งที่ทางด้านของคุณนพดลปัทมะได้ทำการให้สัมภาษณ์เอาไว้เกี่ยวกับนโยบายด้านการต่างประเทศในช่วงตลอดการเลือกตั้งครับกระทรวงต่อมาครับนั่นก็คือกระทรวงมหาดไทยครับกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้ดูแลโดยพรรคภูมิใจไทยครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าเราเจาะลงไปที่เว็บไซต์หรือว่าข้อมูลหลักๆของพรรคภูมิใจไทยนั้นอาจจะไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยแบบเต็มๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมนะฮะการให้สัมภาษณ์นะครับผมนะที่น่าสนใจนะครับผมขออนุญาตนะฮะอ้างอิงทางด้านของคุณสงศักดิ์ทองศรีครับที่เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับผมในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมถือว่าเป็นคำมั่นสัญญานะที่ทางพรรคภูมิใจไทยได้พูดถึงไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจนะครับผมเขาพูดถึงเรื่องของภาษีรักบ้านเกิดครับโดยให้ข้อมูลว่าในการกระจายอำนาจที่ดีที่สุดนั้นต้องให้ท้องถิ่นได้มีเรื่องของงบประมาณด้วยโดยอาจจะมีการตั้งอัตราสูงสุดไว้นะครับผมนะฮะที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะนำมาซึ่งเรื่องของงบประมาณนะครับที่สามารถนำมาพัฒนาท้องถิ่นได้นะครับราวๆเกือบเกือบแสนล้านเลยทีเดียวนะครับโดยมีการยกตัวอย่างที่น่าสนใจครับนั่นก็คือการยกตัวอย่างในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานีรถโดยสารในต่างจังหวัดนะครับคือถึงแม้ว่าสถานีรถโดยสารในต่างจังหวัดนั้นจะดูแลโดยท้องถิ่นครับแต่ทิศทางหรือว่าเส้นทางในการเดินรถไม่ได้อยู่ในหน้าที่การดูแลของท้องถิ่นครับและรวมไปถึงนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องพูดถึงด้วยนั่นก็คือรพสตนะครับซึ่งทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเองก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้ว่าถ้าหากว่ามีงบท้องถิ่นนะครับผมสามารถที่จะดูแลได้นะครับเข้ามาพัฒนาเรื่องของรพสตนั้นก็จะทำให้เรื่องของการ อุปกรณ์ทางการแพทย์และรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ก็จะได้รับการแก้ไขด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้ก็สามารถยืนยันได้เพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมนะฮะทางด้านของคุณอนุทินก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ กระทรวงต่อมาครับผมขออนุญาตไปที่กระทรวง ทรัพยากรครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในครั้งนี้นะครับนะฮะการคนผู้ที่ดูแลนั่นก็คือพรรคพลังประชารัฐครับพรรคพลังพรรคพลังประชารัฐได้มีการพูดถึงนะครับในเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมืองอัจฉริยะสีเขียวนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดูเป็นนามธรรมอยู่แต่ในขณะเดียวกันเรามั่นใจครับว่าถ้าหากว่ามีการพัฒนาในเรื่องของนโยบายนี้อย่างจริงจังก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับแต่ผมขออนุญาตเจาะไปที่สองเรื่องครับซึ่งเป็นสองเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งและอยากให้ พรรคการเมืองที่ชื่อว่าพลังประชารัฐนั้นสามารถดำเนินการได้ในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวงนะครับนั่นก็คือการคืนที่ดินทำกินให้กับประชาชนนะครับและก็ผังน้ำชุมชนนั่นเองนะครับผมเราทราบกันดีนะครับว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้นั่นคือปัญหาเรื่องของที่ดินทำกินนะครับและในช่วงเวลาที่ยังไม่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนานะครับโครงการวันแมปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั้นการที่คืนที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนได้สิทธิ์ในการเข้าไปทำกินรวมไปถึงการดูแลในเรื่องของโฉนดต่างๆจะช่วยพี่น้องประชาชนได้มากในเรื่องของผังน้ำชุมชนครับในช่วงตอนที่ยังคงมีเรื่องของ เอ็ม โอ ยู แปด พรรคนั้นนะครับเรามีการพูดถึงในเรื่องของภัยน้ำแล้งนะครับและก็รวมไปถึงภัยน้ำท่วมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการพัฒนาในเรื่องของผังน้ำชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมจะสามารถแก้ไขในเรื่องของน้ำแล้งแล้วก็น้ำท่วมได้เป็นอย่างดีจะทำให้เกษตรกรนะครับไม่ประสบปัญหาแบบนี้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเราคาดหวังครับว่าการดูแลในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายใต้การดูแลของพรรคพลังประชารัฐนั้นจะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังเช่นเดียวกันนะครับ กระทรวงต่อมาครับนั่นก็คือกระทรวงพลังงานครับการดูแลภายใต้ของพรรครวมไทยสร้างชาติครับผม พรรครวมไทยสร้างชาติได้มีการหาเสียงเอาไว้นะครับตลอดช่วงการเลือกตั้ง ตลอดช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมา นั่นก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้าครับโดยมีการระบุว่าค่าไฟฟ้านั้นจะอยู่ที่เรทราคาประมาณสามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหน่วยครับและในขณะเดียวกันอีกนโยบายหนึ่งที่ทางพรรคพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำการพูดถึงไว้นั่นก็คือการนำเข้าน้ำมันอย่างเสรีนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในข้อเรื่องนี้เราต้องบอกอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าถ้าหากว่ามองว่าจะเป็นประโยชน์นั้นก็ต้องนำมานะครับด้วยเรื่องของการดูแลไม่ให้มีเรื่องของการผูกขาดเพราะผลสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเกิดกรณีเช่นนั้นอีกนะครับจะนำมาซึ่งปัญหาต่างๆอีกเยอะแยะมากมายว่าไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าน้ำมันที่เป็นรูปแบบของน้ำมันเถื่อนและก็รวมไปถึงนะครับจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาที่เป็นเรื่องของการการพลังงานในประเทศเราเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับสามารถที่จะดูแลเรื่องนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็จะถือว่าเป็นการเรื่องดีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะครับเราคาดหวังในเรื่องนี้นะครับต่อมาครับนั่นก็คือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับผมนะฮะภายใต้การดูแลของเพื่อไทยนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงนะครับผมนะฮะการให้สัมภาษณ์ของคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมครับแล้วก็ในเว็บไซต์เองด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะของทางพรรคเพื่อไทยนะครับมีการพูดถึงนะครับในเรื่องของโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับซึ่งแน่นอนฮะจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานั้นนะได้มีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับและในขณะเดียวกันจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับในแต่ละจังหวัดได้เป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงครับธนาคารท่องเที่ยวครับที่สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนและก็รวมไปถึงนะครับคนที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้นะครับเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมอื่นนะครับและในขณะเดียวกันครับ Festival Hub of Asia นะครับผมในตลอดช่วงการหาเสียงที่ผ่านมามีหลายพรรคการเมืองครับที่หาเสียงในเรื่องนี้พรรคไทยสร้างไทยของเรามี สิบสอง เดือน สิบสอง อีเวนต์ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก็มี Festival Hub of Asia เพราะฉะนั้นเราคาดหวังเช่นเดียวกันครับว่าในช่วง High Season ที่กำลังจะถึงนะครับเราจะได้เห็น Festival สำคัญที่เกิดขึ้นมาใหม่นอกเหนือไปจาก New Year Festival ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วในช่วงของ High Season ที่เป็นการท่องเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันนะครับผมนะฮะเราก็คาดหวังเช่นเดียวกันครับว่าจะสามารถเป็น Festival ที่สามารถที่จะสร้างเงินให้กับ ธุรกิจท่องเที่ยวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับส่วนอีกหนึ่งอันครับนั่นก็คือหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจ plus ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและดูเป็นเรื่องใหม่นะครับ ที่มาที่ไปมันเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่ามีแนวคิดนะครับผมนะจากทางพรรคเพื่อไทยครับซึ่งเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยากจะพัฒนาในเรื่องของกีฬาครับแต่ปัญหาคืองบนะครับของทางกกทนั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพให้กับกีฬาแต่ละประเภทครับเพราะเนื่องจากว่าไม่มีงบประมาณที่เพียงพอดังนั้นครับจึงมีดำริคิดว่าจะสามารถนำเงินมาได้จากรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรอยู่อย่างต่อเนื่องครับเพื่อที่จะนำเงินจากรัฐวิสาหกิจตรงนี้เข้ามาพัฒนากีฬาในแต่ละประเภทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สนใจครับที่อยากจะเฝ้าดูว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจไหนที่มีกำไรอย่างต่อเนื่องและพร้อมที่จะปันเงินลงมาในเรื่องของการดูแลกีฬาต่างๆเหล่านี้และรวมไปถึงกีฬาชนิดไหนที่พรรคเพื่อไทยจะผลักดันก่อนนะครับเรื่องนี้พี่น้องประชาชนจะเฝ้าดูเช่นเดียวกันนะครับ กระทรวงต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของกระทรวงพมนั่นเองครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในครั้งนี้ดูแลภายใต้พรรคชาติไทยพัฒนาครับซึ่งแน่นอนนะครับผมนะฮะในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนานั้นในช่วงตอนหาเสียงที่ผ่านมานอกเหนือไปจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรแล้วนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท่านได้ทำการหาเสียงเอาไว้นะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งครับซึ่งเราจะ ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของเบี้ยคนพิการ สามพัน บาทครับและรวมไปถึงการจ้างงานผู้สูงอายุด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ระบุไว้นะครับในพรรคชาติไทยพัฒนาตอนหาเสียงเลือกตั้งนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่ามีนโยบายในเรื่องนี้ออกมาและมีการที่จะผลักดันกฎหมายเรื่องนี้ออกมา เราจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นเพียงคำให้สัญญาโดยที่ไม่ได้นำมาทำการต่อเนื่องเราก็จะเฝ้าดูอย่างระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับผมและก็จะติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับว่าในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้การดูแลของพรรคชาติไทยพัฒนานั้นจะผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือไม่เพราะถือเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้สังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับ ต่อมาครับนั่นก็คือกระทรวงศึกษาธิการครับและผมขออนุญาตนะครับในการที่ที่จะพ่วงไปที่กระทรวงการอุดมศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ภายใต้การดูแลของพรรคภูมิใจไทยทั้งคู่ครับผมขออนุญาตหยิบยกนะครับเรื่องของนโยบายสำคัญที่พรรคภูมิใจไทยได้ทำการหาเสียงเอาไว้ในช่วงของการเลือกตั้งครับในส่วนของการเรียนฟรีถึงปริญญาตรีนะครับ Virtual School Online School และรวมไปถึงนะครับผมการหยุดหนี้ซึ่งควบรวมถึงหนี้กยศด้วยนะครับสามนโยบายนี้นะครับผมนะฮะการเรียนฟรีถึงปริญญาตรีนะครับในระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานต่างๆและไปจนถึงระดับปริญญาตรีนั้นจะควบรวมนะครับถึงทั้งสองกระทรวงนะครับผมในส่วนของนโยบายเพราะฉะนั้นเราจะติดตามในเรื่องนี้ครับเราเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับและถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยนะครับ มีนโยบายในเรื่องนี้ก็ควรจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึง Virtual School Online School ครับซึ่งแน่นอนฮะมันจะแก้ปัญหาในเรื่องของพื้นที่ห่างไกลที่ไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเราก็จะต้องติดตามในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับผมนะเพราะเป็นสิ่งที่ทางพรรคภูมิใจไทยได้สัญญาไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับและสุดท้ายครับเนื่องจากพรรคภูมิใจไทยมีการนโยบายในเรื่องของการ พักหนี้สามปีนะครับผมนะทั้งต้นและดอกซึ่งในส่วนของหนี้ตรงนี้นะครับควบรวมถึงหนี้กยศด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามในเรื่องนี้นะครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือไม่ครับ กระทรวงต่อมาครับผมขออนุญาตไปที่กระทรวง เกษตรและสหกรณ์นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับภายใต้การดูแลของพรรคพลังประชารัฐครับผมนะฮะพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายนะครับในช่วงตอนที่มีการกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะครับมีการหาเสียงเอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนเพาะปลูกนะครับ สามหมื่น บาทนะครับโดยที่จะเป็นระบบการโอนตรงเข้าบัญชีของเกษตรกรเลยนอกเหนือไปจากนั้นครับจะช่วยเหลือในเรื่องของเกษตรกรนะฮะโดยโดยเจาะไปที่ทุนเกี่ยวข้าว สองพัน บาทต่อไร่นะครับสูงสุดไม่เกินสิบห้าไร่ครับผมจะช่วยเหลือเหล่าบรรดาชาวนาของประเทศไทยได้นะครับและที่สำคัญครับกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับซึ่ง ว่ากันง่ายๆเลยครับก็คือทางรัฐบาลนั้นจะช่วยเหลือค่าปุ๋ยซึ่งอยู่ในขั้นอยู่ในเรทราคาที่สูงนะครับเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับทั้งสาม โครงการนี้ทั้งสามนโยบายนี้ที่พรรคพลังประชารัฐได้ทำการหาเสียงไว้เราจะติดตามอย่างต่อเนื่องครับว่าท่านจะผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือไม่ครับ มากันที่กระทรวงคมนาคมครับกระทรวงคมนาคมภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยครับกระทรวงคมนาคมนะครับแน่นอนครับสิ่งที่เป็นข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือเรื่องของโครงการ ยี่สิบ บาทรถไฟฟ้าทุกสาย ซึ่งเราเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อพี่น้องประชาชนนะครับและเราขอให้พรรคเพื่อไทยผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังครับแต่นอกเหนือจาก ยี่สิบ บาทรถไฟฟ้าทุกสายแล้วเราจะต้องมองไปถึงเรื่องของการคมนาคมด้านอื่นๆด้วยนะครับผมนะฮะได้มีการหาเสียงเอาไว้ครับโดยพรรคเพื่อไทยและก็อยู่ในเว็บไซต์ของพรรคเองนะครับนั่นก็คือการติดแอร์ที่รถไฟชั้นสามนะครับและรวมไปถึงรถไฟขนสินค้าลาวแหลมฉบังและสุวรรณภูมินะครับรวมไปถึงรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับผมนะฮะทั่วประเทศด้วยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกระบุเอาไว้ในเว็บไซต์ของพรรคเองครับและเราถือว่าเป็นนโยบายที่ท่านเอาไว้ใช้ในการหาเสียงครับเพราะฉะนั้นเราเฝ้าดูนะครับผมนะฮะว่าท่านจะผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือไม่และจะมีการบริหารงบประมาณอย่างไรในเรื่องดังกล่าวครับ มากันที่กระทรวงดิจิทัลครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะหรือว่า ดี อี อยู่ภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยครับซึ่งในส่วนของกระทรวง ดี อี นั้นสิ่งที่เกี่ยวข้องที่สุดเลยและก็เป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้หาเสียงโดยตลอดนั่นก็คือ Digital Government นะครับรวมไปถึง One Stop Service นะครับผมและก็ Smart Contract ด้วยทั้งหลายเหล่านี้เป็นการแก้ไขในเรื่องของปัญหาระบบราชการนะครับผมนะฮะที่มีการดำเนินงานในเรื่องต่างๆค่อนข้างช้าครับไม่ว่าจะเป็น Digital Government One Stop Service นะครับผมจะช่วยทำให้เหล่าบรรดาข้าราชการนะครับสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและรวมไปถึงนะครับพี่น้องประชาชนจะสามารถดำเนินงานและทำงานร่วมกับข้าราชการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับและยังลดปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันด้วยนะครับกับ Smart Contract นะครับผมผมก็จะต้องติดตามในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับกับในนามของพรรคไทยสร้างไทยของเรานะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถดำเนินการเรื่องของกระทรวงดิจิทัลนะครับในเรื่อง Digital Government One Stop Service และ Smart Contract นะครับผมนะฮะจะเริ่มต้นในเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับและเป็นรูปแบบใดนะครับ ต่อมาครับนั่นคือกระทรวงแรงงานภายใต้การดูแลของพรรคภูมิใจไทยครับกระทรวงแรงงานนะครับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานโดยตรงของพรรคภูมิใจไทยนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ระบุในเว็บไซต์นะครับแต่ว่าในการให้สัมภาษณ์นะครับผมนะฮะของทางด้าน ผู้สมัครนะครับผมนะฮะของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมนะฮะซึ่งได้มีการไปสัมมนานะครับผมนะฮะที่เกี่ยวกับนโยบายด้านแรงงานนะครับของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมนะนั่นนั่นก็คือทางด้านของคุณอนุสรีนั่นเองนะครับได้มีการพูดถึงการพักหนี้ในระบบสามปีนะครับผมและก็รวมไปถึงนะครับแรงงานสูงอายุนะฮะจะมีกองทุนประกันผู้สูงอายุด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่ติดตามในช่วงตอนเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นป้ายนะครับโฆษณาในเรื่องของการเลือกโฆษณาในเรื่องของนโยบายนี้อยู่ตลอดการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากระทรวงแรงงานนะครับมีนโยบายในการผลักดันในเรื่องนี้นะครับอย่างจริงจังถือว่าเป็นประโยชน์ครับและในขณะเดียวกันนะครับเราก็คาดหวังนะครับผมนะฮะในการที่ภูมิใจไทยจะผลักดันเรื่องนี้ออกมานะครับอย่างจริงจังภายใต้ในนามของกระทรวงแรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับขออนุญาตไปที่กระทรวงวัฒนธรรมครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับผมในครั้งนี้เป็นกระทรวงที่สำคัญอีกหนึ่งกระทรวงครับเพราะเนื่องจากว่ากระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นกระทรวงที่สามารถทำให้เกิดเศรษฐกิจและธุรกิจรูปแบบใหม่ได้นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลภายใต้ของพรรคเพื่อไทยครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับขอเจาะไปที่ โอ ฟอส นะครับผมและก็ ทักกานะครับ โอ ฟอส One Family One Soft Power นะครับผมนะฮะหนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power นะครับที่จะสามารถทำให้แต่ละครอบครัวนั้นสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของรายได้ของครอบครัวได้นะครับผมเราต้องการสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะครับและเราคาดหวังนะครับผมว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยนะครับรวมไปถึงครับทักก้าครับที่จะพัฒนานะฮะสำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจนะครับผมนะฮะรูปแบบใหม่ๆนะครับผมและควบคุมไปถึงไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ด้วย เราคาดหวังเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะเรื่องนี้จะมีการผลักดันอย่างจริงจัง และมีงบประมาณไปดูแลในส่วนของทักก้าที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยอยากที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับเพราะมันจะสามารถผลักดันงานได้ถึง ยี่สิบ ล้านตำแหน่งนะครับผมนะฮะและเราคาดหวังครับว่าจะมีการผลักดันเรื่องนี้อย่างรวดเร็วและจริงจังนะครับ ต่อมาครับผมขออนุญาตไปที่กระทรวงสาธารณสุขครับกระทรวงสาธารณสุขภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยนะครับผมนะฮะเป็นกระทรวงที่มีการหาเสียงอย่างต่อเนื่องในตลอดการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชนใบเดียวนะครับสามารถรักษาได้ทั่วประเทศไทย วัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะครับและ telemedicine นะครับซึ่ง telemedicine จะครอบคลุมถึงเรื่องของการปรึกษาในเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะครับผมและรวมไปถึงครับโรงพยาบาลประจำเขต ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานครครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ทำการหาเสียงเอาไว้ในช่วงตอนเลือกตั้งนะครับผมว่าถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลจะเข้ามาผลักดันในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับในสี่สาห้าอย่างตรงนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับเราจะติดตามครับว่าท่านจะผลักดันเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังเมื่อไหร่นะครับ ไปกันที่กระทรวงอีกหนึ่งกระทรวงครับผมนั่นก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมครับภายใต้การดูแลของพรรครวมไทยสร้างชาติครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับผมภายใต้การดูแลของพรรครวมไทยสร้างชาติ มีการให้ข้อมูลเอาไว้นะครับผมในเรื่องของการจัดทำนโยบายตลอดการหาเสียงครับนั่นก็คือการดึงการลงทุนนะฮะโดยเฉพาะด้าน อี วี นะครับมูลค่ากว่า สามจุดหก แสนล้านนะครับรวมไปถึง Smart Electronic นะครับอีก เจ็ดแสนล้านนะครับผมแล้วก็ธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับอีกราวๆสามแสนล้านนะครับนอกเหนือไปจากนั้นนะครับผมนะฮะยังมีการดึงอุตสาหกรรมด้านที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับผมนะฮะจากประเทศซาอุดิอาระเบีย อีกราวๆหกแสนล้านด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นในกระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้การดูแลของพรรครวมไทยสร้างชาติ จะต้องมีการผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังในอนาคตนะครับและแน่นอนครับในเขตเศรษฐกิจต่างๆ ที่มีการถือกำเนิดขึ้นและทุ่มงบประมาณไปต่างๆ ไปเป็นจำนวนมากมายนะครับเราก็จะต้องหวังนะครับว่าจะมีประสิทธิภาพเรื่องนี้นะฮะจากพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นรูปธรรมเช่นเดียวกันครับ กระทรวงสุดท้ายครับนั่นก็คือกระทรวงยุติธรรมครับภายใต้การดูแลของพรรคประชาชาติครับพรรคประชาชาตินะครับผมนะมีนโยบายนะครับผมนะที่เกี่ยวข้อง กับกระทรวงยุติธรรมนะครับผมนะฮะหนึ่งจุดจากการให้สัมภาษณ์นะฮะของท่านทวีสอดส่องนะครับผมนะฮะซึ่งก็จะเจาะลงไปที่เรื่องของการตั้ง เค พี ไอ นะครับกับหน่วยงานปปสนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับการปราบปรามยาเสพติดนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงยุติธรรมนะครับภายใต้สำนักงานปปสนะครับผมนะฮะที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในเรื่องของยาเสพติดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะว่าภายใต้การทำงานของกระทรวงยุติธรรมนะครับพรรคประชาชาติจะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมและมี เค พี ไอ ในรูปแบบไหนในการที่จะวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลของการทำงานในด้านนี้นะครับ ทุกท่านครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมนะที่ผมได้ทำการหยิบยกมานะครับผมถามว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาย้ำเตือนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ดูได้เห็นกันนะครับเพราะแน่นอนครับในส่วนของการแถลงนโยบายนั้นอาจจะมีภาพรวมไม่ได้ลงไปในรายละเอียดลึกๆนะครับแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมนะของการหาเสียงครับในแต่ละพรรคการเมืองนั้นย่อมต้องสรรสร้างนโยบายออกมาเพื่อให้ได้คะแนนเสียงได้หัวใจจากพี่น้องประชาชนนะครับเราคาดหวังครับว่าวันนี้เรามีรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นครับรัฐบาลจะต้องทำตามคำพูดในสิ่งที่ได้ให้คำสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ครับไม่เป็นเพียงแค่การรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเท่านั้นเพราะนั่นจะส่งผลโดยรวมครับต่อการเมืองไทยครับที่ทำให้เราสามารถพูดอะไรก็ได้เพื่อให้ได้คะแนนเสียงมาแต่ผลสุดท้ายพอเข้ามาบริหารแล้วไม่สามารถที่จะทำได้ตามที่ตัวเองได้สัญญาไว้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นครับพรรคไทยสร้างไทยของเราจะติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังครับและก็เราขอให้กำลังใจครับให้กับทุกพรรคการเมืองที่ทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารสามารถดำเนินการตามนโยบายต่างๆที่ท่านได้เคยให้คำสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้ได้ครับ